เจ็ดแสลงควรรู้ในภาษาอังกฤษ เพื่อนๆเคยเป็นไหมคะ เวลาที่เราพูดกับฝรั่งเนี่ยบางทีฝรั่งเขาใช้คำศัพท์อะไรก็ไม่รู้เนี่ย เวลาเราแปลก็มันก็เป็นความหมายคำหนึ่งนะ แต่เราพอมาพูดในประโยคเนี่ยมันไม่ใช่ความหมายที่เขาต้องการจะสื่อ อันนี้ก็คือบางทีเนี่ยภาษาอังกฤษมันก็ไม่ใช่ว่าเราจะใช้คำที่มันจะตรงๆเป๊ะๆนะคะ อย่างเช่นภาษาไทยเราก็ยังใช้คำแสลงกันเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าเราไม่รู้ความหมายเนี่ยเราอาจจะงงไปเลยนะคะ ว่าเขาต้องการที่จะสื่ออะไรกันแน่นะคะ วันนี้แหวนเลยมี เจ็ดคำแสลงนะคะ มาสอนเพื่อนๆกันนะคะ เพื่อนๆจะได้เข้าใจว่าเออฝรั่งเขาต้องการจะพูดอะไรกันแน่นะคะ กับ เจ็ดคำแสลงง่ายๆวันนี้นะคะ มาดูที่คำแรกนะคะคำว่า cram cram C R A M cram คำนี้เนี่ยมันแปลความหมายได้ว่าเป็นหอยชนิดหนึ่ง หรือว่าอีกความหมายหนึ่งถ้าเป็นกริยานะคะ ก็แปลว่าอัดแน่น อย่างเช่นว่าของที่เราอัดแน่นอยู่ในกระป๋องอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ความหมายในคำแสลงเนี่ยมันหมายความว่าเราต้องเรียนให้มันหนักขึ้น อย่างตัวอย่างก็อย่างเช่นว่า I need more time to cram for the test. I need more time to cram for the test. คือฉันจำเป็นที่ต้องมีเวลามากขึ้นเพื่อที่จะว่าต้องอ่านหนังสือให้มากขึ้น เพื่อไปทำข้อสอบพวกนี้นะคะ ก็คือต้อง cram to cram ก็คือต้องเรียนให้มันหนักขึ้นนะคะคำที่สองก็คือคำว่า gig gig G I G gig อันนี้ไม่ได้หมายความว่ามีกิ๊กนะคะ กิ๊กคำนี้เนี่ยมันหมายความว่าถ้าเป็นความหมายตรงๆนะมันหมายความว่าแบบมีงานคอนเสิร์ตไลฟ์คอนเสิร์ตอะไรประมาณนี้นะคะ ถ้าในความหมายแสลงเนี่ยมันหมายความว่างานว่าความหมายเดียวคำว่า job นั่นเองนะคะ job ก็คือก็งานนะคะ ตัวอย่างก็อย่างเช่น I have a gig next weekend. I have a gig next weekend ไม่ได้หมายความว่าฉันมีกิ๊กนะคะ มันหมายความว่าฉันเนี่ยมีงานที่ต้องทำนะคะ ช่วงวันเสาร์อาทิตย์ I have a gig next weekend. คำที่สามนะคะก็คือคำว่า go bananas go bananas banana คือกล้วย go ก็คือไป ไปกินกล้วยเหรอ อันนี้อันนี้ไม่ใช่นะคะ go banana เนี่ยมันหมายความว่า go crazy go crazy ก็คือว่าจะเป็นบ้าแล้วอะไรประมาณนี้นะคะ เป็นการเปรียบเทียบนะว่าเออถ้าเกิดไม่ได้ทำอันนั้นอันนี้ก็จะกำลังจะเป็นบ้าแล้วนะคะ ตัวอย่างก็อย่างเช่นว่า I'm going to go bananas if I don't have a vacation soon. I'm going to go bananas if I don't have a vacation soon. ก็คือจะเป็นบ้าแล้วถ้าเกิดว่ายังไม่ได้วันหยุดยาวนะ วันหยุดแบบว่าวันหยุดที่จะไปเที่ยวอะไรอย่างนี้นะคะ vacation ก็คือวันหยุดพักผ่อนยาวๆนะคะ จะเป็นบ้าแล้วคือทำงานหนักมากนะคะ ถ้าเกิดว่าไม่มีวันหยุดให้นะ ก็คือจะ go bananas แล้วนะคะ จะเป็นบ้าแล้วนั่นเองนะคะ ต่อไปคำว่า gross Gross ก็คือ G R O S S gross gross คำนี้นะคะเราสามารถเห็นได้ในสมมติว่าเวลาที่เขาจะจ่ายเงินเดือนให้ฝรั่งอะไรอย่างเงี้ยนะคะเขาจะเขียนในเพจว่า gross income gross อันนี้มันก็หมายถึงว่าทั้งหมดนะคะก็คือรายได้ทั้งหมดที่คุณได้รับนะคะ ก่อนที่จะหักภาษีอะไรประมาณนี้นะคะ ก็คือ gross income แต่ว่าในความหมายของสแลงเนี่ยมันหมายความว่าอะไรที่น่าขยะแขยงนะที่น่ารังเกียจความหมายเดียวคำว่า disgusting เลยนะคะแบบน่าขยะแขยงมากเลยนะ อันนี้เป็นคำที่ค่อนข้างจะ negative นะคะ gross นะคะ ตัวอย่างก็อย่างเช่นว่า burping is gross burping is gross ก็คือ burping ก็คือการเรอนะคะ เวลาที่เรากินอะไรเข้าไปแล้วมันมีอาการแบบมีอากาศข้างในแล้วเราเรอออกมา เรอเอออะไรอย่างเงี้ย ก็คือ gross ก็คือว่าถ้าเราไปเรอกลางโต๊ะอาหารมันเป็นอะไรที่ gross มาก ก็คือเป็นอะไรที่แบบน่าน่ารังเกียจมากอะไรประมาณนี้นะคะ ต่อไปคำว่า guts guts G U T S guts gut อันนี้เนี่ยมันหมายความว่าไส้ใช่ไหมถ้าเป็นคำนามมันหมายหมายความว่าไส้พุงหรือในท้องอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นความหมายแสลงเนี่ยมันหมายความว่าความกล้าหาญคุณมีความกล้าหาญเด็ดเดี่ยว ความหมายเดียวกับคำว่า courage courage ก็คือความกล้าหาญความเด็ดเดี่ยวที่จะทำอะไรบางอย่างนะคะ ตัวอย่างก็อย่างเช่นว่า she had more brains and more guts than her husband. She had more brains and more guts than her husband. ก็คือแบบภรรยาคนนี้เนี่ยนะอาจจะแบบว่าทั้งฉลาดแล้วก็ทั้งแบบกล้าที่จะทำอะไรมากกว่าสามีของเธอนะก็คือว่าเป็นช้างเท้าหน้านั่นเองอะทั้งฉลาดแล้วก็ทั้งมีความกล้าหาญนะคะก็คือ she has more guts ก็คือมีความกล้าหาญนะคะ ต่อไปคำว่า nut nut N U T nut อันนี้แปลว่าถั่วนะคะ เป็นคำนามเนี่ยแต่ว่าในคำแสลงเนี่ยมันหมายความว่าบ้าบอแบบ crazy อะไรประมาณนี้นะคะ แบบบ้าบอคอแตก ตัวอย่างก็อย่างเช่นว่า he is nuts if he think I will go out with him. He is nuts if he think I will go out with him ก็คือแบบเขาต้องบ้าไปแล้วแน่ ๆ เลย ถ้าเกิดว่าเขาคิดว่าฉันเนี่ยจะไปเที่ยวกับเขานะคะก็คือว่าในกรณีที่แบบคนนี้เขาอาจจะแบบไม่ได้ชอบผู้ชายคนนี้อะไรเงี้ยเขาก็พูดมาว่า he's nuts if he think I will go out with him ส่วนคำสุดท้ายนะคะก็คือคำว่า peanuts peanuts อันนี้ก็คือถั่วลิสงนะ ถ้าแปลตรงตัวนะ ถ้าในคำแสลงเนี่ยมันหมายความว่า no money ก็คือไม่มีเงินนะทำแบบทำงานหรือว่าทำอะไรที่แบบไม่ได้เงินอะแบบอะไรที่ไม่ได้มีเงินเข้ามาค่ะ ตัวอย่างก็อย่างเช่นว่า I'm not working for peanuts. I'm not working for peanuts ก็คือฉันไม่ทำงานที่ไม่ได้เงินหรอกนะอะไรประมาณนี้นะคะคำนี้นี่คือแฟนแหวนนี่พูดบ่อยมาก ถ้าเกิดว่าหางานอะไรที่แบบว่ารู้สึกว่ารายได้ไม่โอเครายได้น้อยมากเนี่ยเขาจะพูดว่า I don't work for peanuts. I don't work for peanuts อะไรประมาณนี้นะก็คือแบบว่าไม่เอาอะทำงานนี้ไม่ได้เงินอะไรอย่างนี้ก็เลยไม่เอา peanuts ก็คือ no money นั่นเองนะคะเจ็ดคำแสลงที่ให้ไปเนาะไปตรงตัวนี้มันก็อาจจะงงๆนะ ฝรั่งเขานิยมใช้กันมากเลยนะคะ กับคำพวกนี้นะคะ ก็เลยอยากมาแบ่งปันเพื่อนๆกันนะคะ ให้เพื่อนๆได้รู้กันเวลาที่เราว่าสามารถที่จะไปพูดคุยฝรั่งเนี่ยจะได้เข้าใจได้มากขึ้น โอเค ถ้าเกิดว่าวันนี้เพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะ แล้วก็อย่าลืมติดตามกันนะคะ กับพูดอังกฤษง่ายๆ by แหวนนะคะ อาจจะมีแสลงเด็ดๆอะไรในคลิปหน้าก็อย่าลืมติดตามกันนะคะ วันนี้ไปละค่ะ บ๊ายบาย